งานหยาบแล้วครับ ไอ้พวกเขมรอ้าง สว อังคณา เป็น สว ของไทยที่ไปเข้าข้างพวกมัน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชายกประเด็น สว อังคณา นีละไพจิตร จี้รัฐบาลไทยตรวจสอบพฤติกรรมอินฟลูชื่อดังของไทย เปิดเสียงข่มขวัญตามแนวชายแดน สื่อเขมรชื่อดังเฟซนิวส์รายงานว่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา CHRC ขอชี้แจงให้สาธารณชนทราบว่า ตามรายงานของสำนักข่าวนิววันอังกฤษ วันที่ 12 ตุลาคม 2568 นางอังคณา นีละไพจิตร สมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทย ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำร้องเร่งด่วนของ CHRC ที่ยื่นต่อสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ OHCHR เกี่ยวกับการใช้เสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ เป็นรูปแบบหนึ่งของการข่มขู่และคุกคามทางจิตใจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารไทยให้ความร่วมมือ เอาละครับทุกคน ไอ้เหม็นมันมีข้ออ้างแล้วครับ มันบอกว่าขนาด สว วุฒิสภาไทยยังออกมาต่อต้านเรื่องการใช้เสียงข่มขู่ที่ชายแดน เป็นเรื่องจนได้ เข้าทางไอ้เหม็นเต็มๆ อังคณาเอ้ย